สบายดีพี่น้องป้องปายอีกรอบ
สบาย <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้
วันนี้เฮาสิมานำเสนอเนาะบ่บ่หันเสลียงก็สิเป็นเสียน หันตรงๆ มานำเสนอเฮาสิ เฮ็ดหยังวะ แม่น้องสิง
ตำเมี่ ตำเมี่ยงข่า
เฮาสิตำเหมียงเนาะ อันนี้คือ ลำข่าลำข่ากับ ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคเนาะ
อันนี้อันนี้ขอมาอันนี้ก็ขอมาอยู่เนาะบ่ได้ซื้อดอก
ขอ
ไปขอ
ขอมานำเขาพ่อแม่พี่น้อง
ขอหัวหน้ารปภพี่น้อง เพิ่นปลูกงามงาม
เฮา เฮาปลูกแล้วมันบ่นั่นเนาะมันบ่มันดินบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกใส่กระถางมันแล้วบ่งาม
เพิ่นเป็นเดินใหญ่เลย
นี่ ขั้นตอนแรกเราก็สิหั่นข่าก่อนเนาะ
หั่นข่าหั่นหัวสิงไคก็เด้อพี่น้อง
หั่นข่าหั่นหัวสิงไคก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปตำให้เบิ่ง
ถ้า ถ้าเบิ่งแต่ละขั้นตอนไปเนาะ
ชม
รอชม
เสียดายพี่น้อง เปลือกมันก็หั่นนะ ถึงขั้นตอนตำแล้วพี่น้อง หั่นแล้วเลย พริกจักหน่อย แต่ว่าตำลำข่านี่เราบ่ได้ใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง
นี่ เอาหมักพริกลงไปก่อนเนาะ
ตำบักพริกก่อนเนาะ
ตำหมักพริกก่อน
ยมใส่จักบาทด้วยน้องบัว สิตำลำข่า
พูดพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็นเมนูแรกเลยที่เราสิได้เห็น มันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยหายากในลำข่า
คัตมายังบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
อยากแค่จ่ออยู่นี่ เห็นพี่คนหนึ่งแล้วว่าเราสิไปหาสิ
เดี๋ยวตำหมักพริกก่อน เอาลงเลยพ่อแม่พี่น้อง
ละหน่อยพี่น้องเอ้ยให้มันแหลกๆยังแสบเนาะ
อืม
เราสิตำ เรื่อยๆพี่น้องจนแหลกพี่น้อง จังสิแซ่บ
ลงไป อืม เดี๋ยวเราตำก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเราปรุงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตอนเราตำแหลกแล้วเนาะ
อ่า อ่าเถอะ
ลายนี้พี่น้อง
<laughs> จนจนเข่งโคกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮาสิใส่มะขามลงไปเด้อพี่น้องเพื่อ
ใส่มะขามเลย
มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันเนาะ
อืม
มันสิมีน้ำเลย
สิเข้ากันขนาดใดเนาะ เบิ่งเบิ่งสูตรเฮาเนาะอันนี้คือสูตรเฮาเองพ่อแม่พี่น้อง เฮามักแนวใดเฮาจัดการไปโลดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น้องสิงสิตำสู่กิน
<laughs> เด้อ
อันเป็นสมควรเนาะพี่น้อง
ได้ที่ได้ที่ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้
ปลาแดกใส่จักหน่อยพี่น้อง
น้ำแดกจวดลงไป
พอก่อนน้ำสิเค็ม ผงนัวก็ตามใจชอบเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนำ
ยังบ่จบเลยพี่น้องตำต่อได้นี่ ตำจนกว่าจะได้ที่เด้เนาะ มันก็สิเริ่มเป็นน้ำเลยพี่น้อง โอ้ยหอมเด้โอ้ยน้ำลายแตก เดี๋ยวสิบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องว่า เฮาตำแล้วเฮาสิกินหยังกับหยังแหน่มันน่ะสิเข้ากัน
แต่มันมันมีอันนั้นอยู่ดอกเนาะ
แต่ว่ามีแต่ คนลาวเนาะคนอีสานเฮากินเป็น
อืม
ภาคกลางเพิ่นก็ค่อยบ่ค่อยกินเป็นเท่าใดเนาะบ่เห็นไผกิน มันเป็นอาหารกินเล่นเนาะซุ่มแซวกันในบ้านเฮา
บ้านเฮา
ตามลำข่ายกินนะเฮ้ย มันหลายพี่น้อง เพื่อนไผก็มี เป็นป่าอยู่ลำขา เป็นกอเป็นกอใหญ่ๆ
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้ที่แล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อสิชิมให้เบิ่ง
หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะ น้องบัวก็ซิมนำก่อนพ่อแม่พี่น้อง
น้ำลายแตก
อ่ะ ติดมือค่ะ อืม
ชิมเด้อพี่น้อง นี่เขากินอันนี้เนาะ
กินกับใบละหมดเนาะ
อันนี้ใบกระโดนครับเนาะ
อืมใบกระโดด <laughs> ใบละหมด แม่เอาใส่จานก่อน
พักนะจ๊ะ
มาลงถาดเลยเนาะ ป้าโต
โอ้มันจะเละเลยพี่น้อง เริ่มที่เตรียมโขกไป
จะสิเต็มโคก ผักเฮา
อืม หา
มักมีหน่อย
หาหมักมี
<laughs> มักมี
แต่เฮาเอิ้นนั่นนี่น้องพี่น้องหามัน
<laughs> ว่าสุภาพกับมักมีหน่อยนะพ่อแม่พี่น้อง
มักมีที่มันบ่ใหญ่แต่พี่น้องนี่เจ้านำกระเลี้ยงหล่นพี่
<laughs>
บ้านแม่น้องชิงก็เอิ้นหางมักมีเห็นนะ
มักมี
แต่ว่าเอิ้น
มีหมากกระถินน้อยแล้วก็ผักกระโดนเนาะ
อืม
อ่าเท่านี่หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องหมุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะเฮากินนะ
ตักพี่น้อง โพดโพ
ไปเดี๋ยวเราไปกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายด
สบายดีีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับก่อน ครับผมก่อน ครับผมโอ้ยกำในมากระถินพี่น้อง
มาพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อ โอ้กินหมากระถินพี่น้อง
มื้อนี้เราสิมาจวดกันเนาะ กินเมี่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้กินข้าวแล้วมันกินเหมียง
กินเมี่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตำเหมียงขายเนาะมาเด้อ มีห้ำหมักมีน้ำพี่น้องของแก้มเข้ากันขนาด
ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวแล้วก็แม่น้องสิงห์เนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ของชิงก็กิน นั่นก็กินพี่น้อง
เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเนาะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มามาพี่น้อง
แซ่บๆนำกันเนาะ
ยามเที่ยงเที่ยงบ่าย
อืมโอ้
ๆ
อืม
อืม คุยเนาะ
สุดยอดเลย
อืม ดูสิละเมอนอนละเมอ <laughs> เป็นหมาก็นอนละเมอ
อืม ต่างเป็นเนาะแม่เนาะ
ข้าวเหนียวก็กินได้
อืม
มีแต่สมุนไพรเลยพี่น้อง
เป็นสมุนไพร มะเขือขืนอยู่บ่
ธรรมดา อืมลาบเผาจ้ะ เนาะ
ฮะ
ลาบเผาคุณ
อืม อ่าโทษ
ไผบ่เคยกินอาจสิบ่ฮู้ว่าแซ่บส่ำใดนะ
สุดยอดเลย อืมข้าวเหนียวจับ อืม ยังบ่เคลื่อนอยู่เนาะ
กินบ่เบิดดอกเนาะมันสิเต็มครก
กินสองคน มันบ่คือกินอยู่บ้านเนาะ คิดซ่าอยากก็จัดหนักเลยพ่อแม่พี่น้อง
หลายคนกินเป็นสิบเนาะ
อืม
ญาติกัน
ญาดกันคำสองคำเท่านั้นแหละ
เบิดแล้ว
อืม กินเมี่ยงนี่โอ้ ต้องกินหลายคนเนาะ ยามกินเล่น
ใส่หมกพริกหลายบ่ได้เลยพี่น้องคะข่าหัวจิงไข่นี่มันก็
มันหึน
มันออกเผ็ดๆจักหน่อยเนาะพอไปเจอหมกพริกกิน
ข้าว
กินกับข้าวก็ได้พี่น้องแล้วแต่คนมักกินได้เบิดเนาะขอให้แซ่บอิ่มเบิด
คันแม่นมีปลาแดกแบบบ้านเราพ่อแม่พี่น้องปลาแดกเป็นตอน
อืมเอามันเป็นตอนเนาะ
สีกเลยเนาะ
ผัก
ใช้คำว่าสีกเลย
อันนี้ยังบ่สุดอะไรเนี่ยมันเป็นปลาแดกสุกแล้วเนาะมันต้องตำเป็นตอนๆมันแซ่บมันสิมีกลิ่นหอมปลาแดกไงอืมฮ้อนมาหลายมื้ออยู่ซื่อ
ทุกจาก
ฝน แล่นนำจนบ่ทัน
น้องบัวกำลังสิอาบน้ำ
ตากผ้าบ่ทันแล้วซ้ำแล่นจ้ามมา
ฝนมา แม่น้องชิงกำลังตากผ้า
เก็บผ้าเข้าห่มแล้วก็แดดโอ้ย
แดดมาเลยจากนั้นได้บุเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
กินหลายเพิ่มกวนใจ เพิ่มพ่อแม่พี่น้อง ผัว
ยังไม่ได้ร้ายเลยเนาะ
อืม แม่น้องซิงกินขัง
เก็บ
อันนี้มันทางกลางมันพ่อแม่พี่น้อง
เก็บไว้ใส่ตู้เย็นกินก็ได้พี่น้อง
อืม น้องบัวจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องอิ่มแล้วเนาะ
เพราะว่า ตำยากเลยเนาะกว่าสิแล้ว
<laughs>
ใช้เวลาโดนเติบ
เผ็ดเนาะมันมีแต่แนวเผ็ดๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็แซ่บแซ่บ บ่ได้กินแต่เหิงเลย
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย น้องบัวอิ่มแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวแล้วก็แม่น้องสิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งจบคลิปแล้วกันเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้
เบิ่ง เบิ่งให้สิหลายๆเด้อพี่น้อง
อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเนาะ กราบสบายด
สบายดี
ี